ที่ที่ที่ว่าชอบไปอยู่ในความว่างแล้วไม่รู้สึกตัว หรือไปอยู่ในเบาสบายแล้วไม่รู้ไม่รู้ตัวนะคะหลวงตา ก็เลยแก้โดยว่าให้มาอยู่กับกาย ก็มาอยู่กับลมลมเข้าลมออก มาอยู่ตัวตัวนี้อะค่ะ
ก็ได้ได้ไปอยู่กับ รู้ลมหายใจเข้าออก
รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็บางที
เออรู้ลมหายใจเข้าออกแต่สำคัญที่สุดเนี่ย ไม่ต้องไม่ได้ ยังไงอะสติสัมปชัญญะให้รู้ลมหายใจเข้าออก
ค่ะ
แต่วัตถุประสงค์จริงเนี่ยเพื่อให้ปล่อยวางจิต หมอหมอต้องเข้าใจตรงนี้นะคือวัตถุประสงค์อะ รู้ลมหายใจเข้าออกคือให้สติสัมปชัญญะเนี่ยมารู้ลมหายใจเข้าออกเพื่อจะปล่อยวางจิต
ค่ะ
พอนิพพานมันอยู่ตรงปล่อยวางจิต
ค่ะ คือคือไม่งั้นมันก็ จะไหลไปอะไรโดยที่ไม่ไม่รู้ตัวนะคะก็เลยว่าใช่
อืมก็ก็รู้ลมหายใจเข้าออกก็ได้
พอรู้ลมหายใจเข้าออกก็จะรู้ว่ามันมีตัว
เครื่องเครื่องอยู่มีเครื่องอยู่
ภาคว่า เป็นเครื่องอยู่ว่า
เออเออได้ได้
ลมสั้นลมยาวลมมัน ตอนนี้ลมมันละเอียดลมมัน
อืมอืม
ก็ก็ก็ถ้าเกิดมันมีการปรุงแต่งนอกจากนั้นมันก็จะเห็น
อืมอืม
ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ
อืม
ก็ก็เห็นประมาณนั้นทีนี้ ถ้าเราใช้วิธี ลมอย่างเดียวเราจะบวกกับอย่างอื่นได้ไหมคะเพราะว่าก็จะใช้แบบเดินนะคะแล้วค่อยรู้ตัวว่าเดิน ช่วยด้วยค่ะ
คือวัตถุประสงค์เนี่ยต้องการให้ มันหลงส่งจิตออกนอกหรือว่าไม่หลงส่งจิตออกนอกแล้วก็รู้จิตเคลื่อนไหวเกิดดับวัตถุประสงค์แค่นี้เองไอ้เครื่องล่อเนี่ย มันจะเอาเครื่องล่ออะไรก็ได้จะเดินก็ได้ ยืนดังนั่งนอนพุทโธพุทโธก็ได้หรือรู้ลมหายใจก็ออกก็ได้วัตถุประสงค์คือ
ค่ะ
ต้องการจะให้เห็นว่าในในในร่างในตัวเราหรือในในจิตใจของเราเนี่ย มันมีมันมีตัวหนึ่งอะมันเหมือนไอ้ไอ้บ้าอีบ้าอยู่อีกตัวหนึ่งมันพูดไม่หยุด
ค่ะ
แล้วก็ จะได้เมื่อเห็นว่าไอ้ตัวเราได้พูดไม่หยุดเนี่ย ถ้าสติสัมปชัญญะมันไม่ขาดจากรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันก็จะก็ปล่อยให้ไอ้บ้าอีบ้าพูดไปอิสระจะรู้อยู่เห็นอยู่แต่ไม่ไปทำอะไรกับมันหรอกไม่ลงไปกับมัน วัตถุประสงค์ต้องการแค่นี้เองไอ้เครื่องล่อดังนั้นเครื่องล่อจะใช้อะไรก็ได้
แล้วแต่ที่เราถนัด
แล้วแต่ที่เราถนัดแล้วก็แล้วแต่เหตุการณ์ในปัจจุบันขณะ
เหตุการณ์ค่ะ
แต่วัตถุประสงค์ต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ต้องการที่จะให้เห็นอีบ้าไอ้บ้าที่อยู่ใน ในกายในใจเรานี่เนี่ยคือมันในตัวเรามันมัน มีไอ้บ้าหรืออีบ้าอยู่ตัวหนึ่ง ที่มันซ้อนอยู่ และไอ้ตัวนี้คือตัวอันตรายที่สุดคือมันจะพาไปเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นทุกข์ก็เพราะไอ้บ้าอีบ้าเนี่ยมันพูดไม่หยุดถ้าเราเห็นในตัวเนี้ยก็อย่าหลงไปเป็นมัน
ค่ะ
แค่นั้นแหละคืออย่าหลงไปเป็นไอ้ตัวไอ้ไอ้บ้าอีบ้าเพราะว่าถ้าหลงไปเป็นมันเนี่ยมันจะพาไปเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ไปไปสู่ภพชาติ วัตถุประสงค์ไม่ต้องการให้มันโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าอะไรหรอก วัตถุประสงค์เนี่ยให้เห็นอีบ้าอีบ้าไอ้บ้าอยู่ในมันพูดไม่หยุด แล้วก็ปล่อยมันพูดอย่างอิสระแต่ไม่ ไม่ไม่ไปอะไรกับมันแต่แต่เห็นมันรู้มันอยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าไม่ได้กลัวมัน กลัวมันคือหนี แกล้งเมินไปเมินมาไปทำอย่างอื่นแล้วไม่เห็นมันคือไม่กลัวมันรู้มัน แล้วก็รู้ว่ามันเนี่ย ได้ขาดจากได้ขาดจากรู้ซะแล้ว คือขาดจากความรู้ขาดจากธาตุรู้คือเป็นอิสระต่อกัน รู้มันเห็นมันโดยไม่กลัวมันคือไม่หลงไปเป็นมัน โดยไม่ใช่หนีมันนะเออเออ
ตอนนี้
คือไอ้บ้าอีบ้าเนี่ยคือมันตัวที่จะพาไปเวียนว่ายตายเกิดภพชาติแล้วพาเราไปทุกข์ไปหาคนนั้นคนนี้อะไร
ตอนนี้ก็ก็ก็เรียนรู้ตรงตรงนี้อยู่ค่ะหลวงตา
อืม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  แต่หมอมัน มันไม่ได้เห็น ไอ้บ้าอีบ้ามันเกิดมันกลายเป็นว่า เวลารู้ลมหายใจเข้าออกหรือรู้รู้เดินเนี่ยรู้ลมหายใจเข้าออก ในขณะที่หมอรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยหมอกลับไปเป็นตัวที่หายบ้าอีบ้าแล้วก็ไปดูจิต ไปยุ่งวุ่นวายกับเวทนา มันมันไม่ได้ปล่อยวางคือไอ้บ้าอีบ้าเนี่ยพูดไม่หยุดเนี่ยแต่กลายเป็นว่า มันเอาตัวเราไปหาไอ้บ้าอีบ้าเอาตัวเราไปดูเวทนามันมันไม่สบายใจเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้มันจะแน่นหรือเปล่ามันจะได้เกินไปเปล่าอย่างนี้มันแช่เปล่ามันจะเย็นไปไหมมันจะเป็นชาหรือเปล่า มันกลายเป็นว่า ไม่ได้เห็นไอ้บ้าอีบ้าแต่กลายไปเป็นไอ้ตัวคนบ่น
เห็นผู้บ่น
ผู้บ่นเนี่ยบ่นเนี่ยคือปล่อยวางผู้บ่นแต่เราเนี่ยกลายไปเป็นตัวคนบ่น ไอ้คนบ่นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ในตัวเรามันมีสาม เปรียบเหมือนอย่างนี้นะ คือกายเนื้อที่พูดกับหลวงตาเนี่ย
ค่ะ
กายเนื้อที่พูดหลวงตาในตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยกายเนื้อ ภายในกายเนื้อเนี่ยมีมีคนขี้บ่นอีกตัวหนึ่ง นี่สอง แล้วก็ ไอ้มีธรรมชาติที่รู้ รู้ไอ้กายเนื้อกับไอ้ธรรมชาติที่รู้ไอ้คนขี้บ่น ไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยจะไม่ไม่ปรากฏอะไรเลย มันเป็นธรรมชาติไม่มีไม่มีแหล่งแหล่งที่จากจุดหรือต่อมไม่รู้รู้ มันมีแต่ รู้ว่า ไอ้ตัวขี้บ่นเนี่ยมันบ่นอยู่ในในความไม่มีอะไรบ่นอย่างเก้อเก้อในความไม่มีอะไรเพราะในตัวเราจะมีสามคือมี
ค่ะ
มีธรรมชาติของกายที่คุยกับหลวงตาแล้วก็มีข้างในมีตัวคนขี้บ่น
ที่ที่บทนี้ก็
จิตเนี่ยไอ้คนขี้บ่นคือจิต
คือ
แล้วก็ธรรมชาติธรรมชาติรู้ที่ไม่เปิดเผยตัวตนไม่มีอะไร
ตรงนี้หลวงตาต้องการให้เรียนรู้ตรง
ตอนนี้หมอเนี่ยตอนนี้คือ
สาวสองตัวนี้
หมอเนี่ยไปตายแค่ไอ้ตัวที่สองตัวกลาง คือไปเป็นแค่ตัวกลางไปเป็นไอ้คนขี้บ่น
ว่า
แต่มันเหนือคนขี้บ่นคือมันรู้มาจากใจว่าไอ้คนขี้บ่นเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่พาไปเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็ได้แต่รู้มันไม่หลงไม่หลงไปเป็นมัน ไม่ยึดไอ้คนขี้บ่นมาเป็นตัวเรา
อันนี้ตอนช่วงที่ที่ที่ ตามลมหายใจหรือเปล่าคะหลวงตา
ใช่ใช่ใช่ทุกปัจจุบันขณะเนี่ย มันเป็นเป็นตลอดเวลาเลยทุกปัจจุบันขณะแม้แต่เวลาขณะตามลมหายใจหรือขณะเดิน
ค่ะ
มันจะไอ้คนขี้บ่นเนี่ยมันจะบ่นยิบขี้บ่นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มันจะไม่เลิกลาเลยตัวเนี้ย
ตัวตัวตัวธาตุรู้วันนี้ก็คือตัวตรงที่เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังก้าวอยู่ ใช่ไหมกำลังเดิน
ตัวตัวธาตุรู้เป็นยังไงนะ
ตัวรู้นะคะตัวรู้
ว่าไง
ว่าเราเรากำลังเดินและระหว่างเดินตรงนั้นถ้าเกิดมันมีความนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมาตอนนี้เราก็ต้อง ต้องเรียนรู้วันนั้นด้วย
เดี๋ยว มันไปไม่ถึงไอ้คนขี้บ่นเดี๋ยว คือไอ้ไอ้คนที่ไปรู้เนี่ยมันมันเป็นคนบ่นเป็นคนพูด ไอ้คนพูดมันอยู่ที่ไอ้คนที่ไปรู้ว่าเราเดิน มันนิดเดียวหมอเนี่ยเนี่ยเส้นผมบางภูเขา คือไอ้คนที่ไปรู้ว่าเราเราหายใจไอ้คนที่ไปรู้ว่าเราเดินไอ้นั่นน่ะคือคนขี้บ่น
อืม
ไอ้คนที่รู้เนี่ยคือคนขี้บ่น
คือคนที่บอก
แต่หมอเนี่ยกลายไปเป็นแน่น เอาตัวเราเนี่ยไปรู้ ไอ้ตัวเราเนี่ยรู้อะไรแล้วมันก็บ่นไปด้วยไง เดี๋ยวหมอไม่เก็ตไง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามุ้ยอีกก็ต้องอาศัยมุ้ยว่ามุ้ยมุ้ยมุ้ยอธิบายหน่อยดิ มาอธิบายหน่อยอ่ะเอาไม้นี้อ่ะเพราะว่าเราอาจจะพูดพูดสั้นมา ต้องให้เขาช่วยเขาเดี๋ยวอธิบายขยายความหน่อยฟังฟังมุ้ยนะเพราะว่ามันไม่ยากหรอกมันนิดเดียวอ่ะแต่มันเส้นผมบางภูเขาน้ำใจเอาเอาตั้งใจฟังมุ้ยมุ้ยตรงเนี้ยเนี่ย
ค่ะ
ไอ้มันมันเส้นผมบางภูเขามันไม่ได้ยากอะไรนะหมอแต่เพียงว่าหมอเห็นผิดตัวหมอไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแค่นั้นเองตัวเนี้ย หมอหมอไม่มันคือเห็นผิดคนละตัวกันที่หมอเห็นหมอคิดว่าเป็นตัวนี้แต่ไม่ใช่ตัวนี้มันเป็นอีกตัวหนึ่ง เข้าใจไหม
อืม
คือมันมันเป็นอีกตัวหนึ่งแต่หมอไปคิดว่าเอ๊ะก็เห็นอยู่นะ มันก็เห็นอยู่รู้ว่าเนี่ยเราเดินเราก็รู้ว่าเราเดิน เราหายใจอยู่ก็รู้ว่าเราหายใจ มันก็รู้อยู่เนี่ยแล้วจะรู้ตัวไหนแล้วก็เวลามันคิดอะไรเราก็รู้ว่ามันคิดอยู่ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มันคือมันคือไอ้ตัวผู้รู้ทุกปัจจุบันเนี่ย แต่หมอเนี่ยเอาตัวเนี่ยตัวเราเนี่ยไปเป็นคนรู้ เนี่ยหมอไม่เข้าใจตรงนี้ไงที่ว่ามันนิดเดียวเส้นผมกับภูเขาตรงเนี้ย ถ้าหมอเข้าใจตรงนี้มันก็ข้ามไปได้เลย ข้ามภพชาติได้เลย
กับโอกาสเจ้าค่ะ อย่างนี้นะคะพี่หมอในในเนี้ยจริงๆมีสาม อ่า มีสาม คือหนึ่งเนี่ยคือกายหยาบไอ้ขันธ์ห้าหยาบเนี่ยที่ตามองเห็น ทำท่านี้ท่านู้นได้นี่คืออันที่หนึ่งอันเนี้ย ส่วนอันที่สองเนี่ยคือ ต้องพูดว่าเป็นกายในเป็นจิต เป็นจิตที่มารู้จริงๆกายมันไม่รู้ตัวมันเองนะพี่หมอกายจะเดินกายจะนั่งอะไรอะกายมันเป็นแค่ดินน้ำลมไฟ เพราะฉะนั้นกายเนี่ยมันไม่ได้รู้จักตัวมันเองผู้ที่มารู้กายนะที่มันเดินนั่งหรืออะไรนะคือจิต จิตเป็นผู้ที่มารู้กายเคลื่อนไหวมารู้อะไรที่เวลาเดินหรือหายใจ คราวนี้จิตเนี่ยที่มันมารู้เนี่ย พูดถึงขันธ์ห้า พี่หมอเข้าใจอยู่เนาะ ขันธ์ห้าที่เมื่อวานอธิบายอ่ะจิตเจตสิกเขาจะทำงานคู่กันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่หมอพูดบอกว่าเนี่ยเวลาเดินอ่ะก็รู้ก็เห็นอยู่ว่าไอ้กายน่ะมันเดินไอ้กายที่เดินคือกายหยาบ แต่ไอ้จิตที่มารู้เนี่ยนะจิตที่มารู้ไอ้ว่าตอนเนี้ยเดินอยู่ไอ้จิตเนี่ยคือวิญญาณขันธ์ที่เวลามันเห็นแล้วมันมารู้เนี่ยแล้วมันจะพูดพากเอ้ยเดินนานแล้วเมื่อยเว้ยหรืออะไรอย่างเนี้ยแต่ครั้นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันพลาดตรงแค่ว่าพี่หมอพลาดตรงที่ว่าพี่หมอไม่เห็นตัวเนี้ย ว่ามันรู้ของมันเองจิตเนี่ยกับเจตสิกอ่ะเขาทำงานของเขากันเองนะเขารับรู้แล้วก็คิดนึกตึกตองปรุงแต่งรู้แล้วก็คิดนึกตึกตองปรุงแต่งเขาทำงานของเขาเองเป็นกระบวนการทำงานของขันธ์ห้า แต่พี่หมอไปยึดจิตที่ปรุงแต่งทำงานร่วมกับเจตสิกอ่ะเป็นพี่หมอเนี่ยก็รู้อยู่เนาะก็เห็นอยู่ว่ามันเดิน อย่างนั่งรู้ลมอ่ะก็รู้อยู่ จริงๆพูดง่ายๆว่า ไม่ใช่ว่า พี่หมอไปกลายเป็นพี่หมอไปเห็นกายหยาบ พี่หมอไปเห็นร่างกายหยาบแน่ที่เดินแทนที่พี่หมอจะเห็นจิตผู้รู้ที่พูดภาคปรุงแต่ง
ไม่เข้าใจเนาะเข้าใจตัวไหน
อันนั้นหมายความว่าไอ้ผู้รู้อันนี้ก็คือผู้รู้ที่เกิดจากวิญญาณขันธ์
ใช่ใช่ทำงานร่วมเจตสิก
บวกกับ ร่วมกับเจตสิก
ใช่ใช่
ที่รู้ว่าเราเดินรู้ว่าเราหายใจอ่ะไอ้ตัวนี้เนี่ยคือต้องปล่อยวางไอ้ผู้รู้ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่เราว่าเอาตัวเราไปเปลี่ยนความคิด ก็ให้เวลาให้หมอก็ ค่อยๆทบทวนคิดคือหมอไปดูเนี่ย เอาไอ้ผู้รู้เนี่ยเอาผู้ผู้รู้ไปดูจิตดูความคิด แต่ความจริงอ่ะ ให้ปล่อยวางให้ผู้ที่รู้ทุกปัจจุบันขณะที่ไปรู้ความคิดไปรู้ลมหายใจรู้ว่าเราก้าวเดินให้ปล่อยวางให้ผู้รู้ปล่อยวางปล่อยไปได้ว่าไม่มีใครไปยึดไอ้ผู้รู้นี่เป็นตัวเราไป
ที่ต้องปล่อยวางตัวนี้
ไอ้ผู้รู้
ผู้รู้ผู้รู้ที่มันเกิดจากวิญญาณขันธ์บวกกับ
ได้วิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิก
บวก ทำงานร่วมกับเจตสิก
มันจะรู้ว่า
ใช่
มันจะมันจะรู้แล้วก็พูดด้วยพากด้วยด้วยพากด้วยไอ้ไอ้ตัวที่ไม่รู้ว่าเราเดินน่ะมันจะมันจะพูดพากอะไรอยู่ในใจตลอดเมื่อเรารู้ว่าเราหายใจมันจะพูดพากตลอด
คือหมายความถ้ารู้แล้วก็ไม่ปรุงแต่งตรงนี้ต่อ อันนี้คือการวางนะคะ
โอ้ไม่มันมันปรุงแต่งตลอด
คือมันปรุงแต่ง
ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันจะปรุงแต่งตลอดเลย
แต่ว่ามันปรุงแต่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือถ้าเราเราก็แค่รู้แล้วก็ก็คือก็ตรงนี้ก็คือจบไม่มีการปรุงแต่ง อันนี้ก็คือวางใช่ไหมคะ
ให้อธิบายฟัง
อย่างนี้ค่ะพี่หมอผู้ที่รู้กายหยาบเคลื่อนไหวหรือผู้ที่รู้ว่าลมหายใจเคลื่อนไหวเนี่ยคือจิตจิตเจตสิก แต่จริงๆอ่ะพี่หมอกลายเป็นไปทำหน้าที่แทนจิตเจตสิกน่ะ <laughs> ตัวพี่หมออ่ะไปหลง ทำหน้าที่ตัวเองเป็นจิตเจตสิก ว่าเนี่ยเราก็รู้แล้วก็เนี่ยหรือแม้แต่ความคิดน่ะ ความคิดเป็นสิ่งที่ถูกรู้นะคะถามว่าความคิดไม่ได้รู้ตัวมันเอง มันมีผู้ที่ไปรู้ความคิดผู้ที่ไปรู้ความคิดก็คือจิต จิตที่ไปรู้ความคิดแล้วมันก็จะคิดนึกตึกตองปรุงแต่งอย่างสมมุติคิดอกุศล พอมันรับรู้ปุ๊บน่ะ วิญญาณนะคะความคิดเป็นธรรมารมณ์นะคะ ส่วนจิตเนี่ยเมื่อเขาไปรู้จิตหรือวิญญาณขันธ์เนี่ยเมื่อเขาไปรู้ความคิดแล้วเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกับเจตสิกเขาก็จะเอ๊ะปฏิบัติมาตั้งนานแล้วทำไมเรายังเรายังคิดอกุศลอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วจิตเจตสิกคือการทำงานของขันธ์ห้า ให้เห็นตัวจิต ผู้รู้เนี่ยที่ทำงานจิตเจตสิกจิตเจตสิกแต่กลายเป็นพี่หมอเข้าเอาตัวเองอะไปหลงยึดถือจิตเจตสิกเนี่ยว่าเป็นพี่หมอเองกลายเป็นตัวพี่หมอไปเห็นความคิดแต่ในความเป็นจริงการทำงานของขันธ์ห้าเอาอย่างนี้ง่ายๆนะพี่ไม่ต้องมีพี่ก็ได้ ไม่ต้องมีตัวพี่หมอที่จะคอยไปรู้ความคิดนะ จิตกับเจตสิกเขาก็รับรู้ความคิดเองคิดนึกตึกตองปรุงแต่งเอง แต่รู้นะรู้แท้ๆเขาจะมารู้ว่าจิตเจตสิกนะคิดนึกตึกตองปรุงแต่งอะไร มันจึงเป็นสามชั้นชั้นแรกคือชั้นกายหยาบ ชั้นที่สองคือการทำงานของระดับจิต ที่เป็นจิตเจตสิกทำงานร่วมกันแต่ถ้าหลงยึดถือก็คือกายโปร่งแสงแหละไอ้ชั้นเนี้ยอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หมอไปยึดอันนี้พี่หมอไปยึดจิตเจตสิกเนี่ยการทำงานของจิตเจตสิกเป็นตัวพี่หมอแต่หนูจะบอกอย่างนึง ถ้าไม่ยึดนะพี่จิตเจตสิกเขาก็ทำงานเองได้นะ ส่วนรู้แท้ๆเนี่ยเขามารู้ที่จิตเจตสิกเขามาเห็นจิตเจตสิกน่ะที่เวลามันรับรู้อะไรแล้วมันคิดนึกตึกตองปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หมอ ของพี่หมอผิดธรรมชาติไปตรงที่ว่าเวลากายอ่ะเวลาไอ้ ไอ้ร่างกายเนี่ยนะไอ้ขันธ์ห้าหยาบเนี่ย มันมันคิดเอาคิดก็ได้ คิดปุ๊บเนี่ย พี่หมอ พอมีความคิดเกิดขึ้นข้างในใจปุ๊บคิดขึ้นมาเนี่ยคิดเป็นธรรมารมณ์นะพอก็วิญญาณขันธ์ก็มารับรู้ แล้วก็ทำงานร่วมกับเจตสิก แต่ของพี่หมอไม่ใช่พี่หมอเป็นตัวพี่หมอเนี่ยเนี่ยรู้รู้เนี่ยรู้ความคิด
หมายความว่าพี่ไม่ได้ปล่อยให้มันเกิดดับเองตามธรรมชาติหรือเปล่าคะ
พี่หลงยึดถือการทำงานของจิตเจตสิกเป็นตัวพี่หนูถึงบอกว่าต่อให้ไม่ต้องมีพี่ก็ได้จิตเจตสิกเขาก็ทำงานเองได้ แต่พี่หมอเลยไปเป็นเอาตัวพี่หมอจริงๆหลงยึดถือจิตเจตสิกกลายมันเลยกลายเป็นว่า พี่หมอเป็นคนรับรู้ความคิด แล้วพี่หมอก็เป็นคนปรุงแต่งเป็นคนพูดเองว่า ปฏิบัติมาตั้งนานทำไมคิดอกุศล ปรากฏการทำงานของจิตเจตสิกเนี่ยมากลายเป็นตัวพี่หมอ คราวนี้การรู้เนี่ยรู้จริงๆนะ ก็คือเขามารู้ที่จิตเจตสิกการทำงานของจิตเจตสิกแล้วไม่มีผู้ยึดถือ เพราะเห็นว่าจิตเจตสิกเนี่ยเขาทำงานของเขากันเอง เกิดเกิดดับดับ ทันทีที่มีความคิดเกิดขึ้น ทันทีที่มีความคิดเกิดขึ้นจิตก็เกิดขึ้นขณะนั้นทันทีเหมือนกันแล้วก็ปรุงแต่งร่วมกับเจตสิกไปเลยขันธ์ห้าเขาทำงานกันแบบนี้ ส่วนรู้นั่นน่ะที่ไม่ปรากฏอะไรเขาก็มารู้ว่าตอนนี้กับขันธ์ห้ามันเป็นแบบนี้แต่พี่หมอไป เอาตัวเองอ่ะเข้าไปยึดถือว่าจิตเจตสิกเป็นพี่หมอ หนูถึงบอกว่าไม่ต้องมีพี่หมอก็ได้ คนที่เขาไม่ยึดอะไรเนี่ย จิตเจตสิกก็ทำงานได้หมายความว่าเมื่อมีความคิดเกิดขึ้นก็มีการรับรู้ได้แล้วก็คิดปรุงแต่ง ได้ พี่หมอไปหลงเข้าไปเป็นตัวเนี้ย ก็เลยกลายเขาเรียกว่าหลงยึดถือขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรา แต่จริงๆขันธ์ห้าเขาทำงานของเขากันเอง ส่วนผู้ที่มารู้ว่าเอ่อทั้งกายกายหยาบเนี่ยนะทั้งจิตเจตสิกที่ทำงานเนี่ย ผู้ที่มารู้นั่นน่ะเขาเป็นธาตุรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรเพราะฉะนั้นรู้จริงๆเขาจึงรู้ที่จิตเจตสิกธรรมชาติอยู่กันแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่หลงกับไม่หลงจะต่างกันแค่นี้นะพี่หมอ คนที่ไม่มีผู้หลงยึดถือนะ กายหยาบเนี่ยก็ยังเดินยังหายใจยังอะไรทำงานนี่แหละ ส่วนไอ้จิตเจตสิกก็รับรู้ทุกอย่างที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะแล้วก็คิดนึกตึกตองปรุงแต่ง เนี่ย เขาก็ทำงานของเขาได้ส่วนไอ้รู้นะก็ยังรู้เลยว่าสรุปไอ้ขันธ์ห้าตอนเนี้ย เป็นยังไงแต่ผู้ที่ยึดถือพอกายหยาบทำอะไรเดินหายใจหรืออะไรอย่างเนี้ยมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผู้รู้ที่เป็นไปรู้จิตไปรู้ตามตาหูจมูกลิ้นกายใจเวลากระทบอะผู้รู้ที่ไปรู้น่ะกลายเป็นไปหลงยึดถือว่าเป็นเรารู้และเราก็ปรุงแต่ง เห็นก็ไปยึดเป็นเราเห็นเออสวยดี จริงๆอะจิตมันเห็นเราเห็นได้ไงในเมื่อมันเห็นของมันเองเวลาเนี้ยกระทบทางตา รูปกระทบกับตาเกิดการรับรู้คือเกิดวิญญาณจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเกิดการรับรู้ทางตาเนี่ย เขารับรู้กันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรูป กระทบกับตาเกิดการเห็นแต่ของพี่หมอนะพูดง่ายๆรูปกระทบตาแต่เกิด กูเห็นแล้วก็คิดนึกตึกตองปรุงแต่งก็เป็นเราคิดนึกตึกตองปรุงแต่งนะพูดอย่างนี้พี่พอเข้าใจไหม
คือเข้าใจเข้าใจเข้าใจที่ที่ที่ คุณแม่ชีได้พูดให้ฟัง ว่า แต่ตรงเนี้ยยังไม่ อ่ายังไม่เก็ตว่า
ใจเลย
แล้วเราจะแล้วเราจะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงเนี้ย คือโดยทฤษฎีเรารู้แล้วถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นเรารู้ เราจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมคะว่าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ อ่าอย่างนี้เอาเอา
ใจแล้วที่มุ้ยพูดเนี่ยแล้วเราจะเห็นไอ้ตัวเราจะไปรู้ได้ไงก็ตัวเราเป็นคนรู้ เห็นบอกเขางงๆตัวเนี้ย
วงตรงนี้แหละค่ะว่าคือเข้าใจแล้วว่า กระบวนการทำงานของขันธ์ห้ามันเป็นยังไง
เมื่อกับตัวเราเป็นคนรู้แล้วเราจะรู้เราจะรู้ตัวเราได้ยังไง
อืม
หมอเขางงตรงนี้ไง เมื่อภาคปฏิบัติอาจจะปฏิบัติยังไงก็เมื่อตัวเราเป็นคนรู้ตัวเราเป็นคนรู้มันรู้ออกจากตัวเรา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราจะ เราจะรู้ตัวเราได้ยังไงแล้วเราจะปล่อยวางตัวเราที่รู้ได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเนี่ยหมอหมอเขาเขางงภาคปฏิบัตินะมุ้ย
อ่าอย่างนี้นะพี่เอาเอาประตูตาก่อนเนาะ ภาพมากระทบตาพี่รู้สึกว่าเป็นเราเห็น แล้วก็ปรุงแต่งก็เป็นเราปรุงแต่งถูกไหมคะคราวนี้พี่อยากรู้ว่ามันจะเห็นตัวเราตัวนี้ได้ไง
เราเราจะเห็นตัวเราได้ไงก็เมื่อเราเป็นคนรู้
เราจะเห็นตัวเราได้ไง เอาอย่างนี้นะพี่ถ้างั้นลองอย่างนี้นะ เราจะเห็นตัวเราได้ไง เดี๋ยวหนูถามพี่ก่อน พี่เห็นรู้ไหมว่าพี่นั่งอยู่
รู้ค่ะ
รู้ อ้าว ตัวพี่นั่งอยู่แล้วใครมารู้พี่อ่ะ
อืม
อ่ะคราวนี้อย่างนี้นะพี่หมอหนูถามพี่หมอว่าพี่หมอนั่งอยู่ ตัวพี่นั่งอยู่แล้วใครมารู้พี่พี่ก็เออ พี่ตอบหนูกลับมาเลยว่ารู้ว่านั่งอยู่ พี่ตอบกลับมาพี่ต้องคิดไหมว่าตกลงพี่นั่งหรือพี่ยืน พี่ต้องคิดไหม
ไม่ได้คิดเลยตรงนี้ค่ะ
พี่ตอบหนูมาทันทีเลยถูกไหม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่ต้องทันไม่ต้องคิดเลย ต้องมีเจตนาจะรู้ไหมคะ
อันนี้ไม่มีเลย
ว่าเราเราเรากำลังนั่งอยู่ มันรู้ของมันเอง ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
มันรู้ของมันเองโดยที่เราไม่ต้องตั้งใจจะรู้เจตนารู้ว่าเอ๊ะฉันนั่งหรืออะไร มันรู้ของมันเอง คราวนี้เนี่ยมันรู้ออกมาจากไหนอ่ะ
ตรงนี้เป็นธาตุรู้เลยค่ะ
อืม มันมันจึงพูดง่ายๆมันมีความรู้ขึ้นมาแต่มันไม่มีตัวตนของเจ้าของความรู้ไม่มีตัวตนของผู้รู้หรอกมันคงมีแต่ความรู้ก็คือมันมีความรู้ว่าตัวเราที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ย มันมารู้ มันมีความรู้ในตัวเราที่เป็นขันธ์ห้า มันมีรู้นี้อยู่ที่มารู้ตัวเราที่เป็นขันธ์ห้า คราวนี้ลองดูนะพี่หมอ ว่า รู้นี้เป็นเรารู้ไหมพี่ลองดูนะ อย่างตอนนี้พี่นั่งอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่รู้ไหมว่าพี่นั่งอยู่
รู้ค่ะอันนี้รู้ค่ะ
รู้นะ รู้ให้เป็นวิ่งได้ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะเพราะบางทีนั่ง
ถ้ารู้นี้เป็นเรา เราก็รู้แบบให้มันเป็นวิ่งดิ มันทำไม่ได้เลย มันรู้นั่ง มันรู้ของมันเอง มันรู้ตรงไปตรงมา แล้วมันก็รู้เป็นปัจจุบัน รู้เนี่ย ที่มันมารู้ตัวเราน่ะ ตัวเราในที่นี้ก็คือตัวเราที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ย มันมีอยู่แล้วมันรู้ของมันเองแล้วมันก็รู้เป็นปัจจุบัน คราวนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะพี่หมอ องค์หลวงตายกตัวอย่างอ่ะอันนี้บ่อยถ้าเกิดสมมุตินะพี่หมอแอบเข้าไปอยู่ในห้องล็อกประตูหมดเลยนะแอบเข้าไปอยู่ห้องคนเดียว ล็อกประตูหมดเลย แล้วพี่หมอคิดไม่ดี พี่หมอแอบเข้าไปในห้องล็อกประตูไม่ให้ใครรู้ เดี๋ยวเราจะคิดไม่ดีเราไม่อยากให้ใครรู้เราไม่อยากให้ใครรู้และตัวเราก็คิดไม่ดี ตัวเราตอนเนี้ยคิดไม่ดีอยู่ รู้ได้ไหมพี่ว่าเราคิดไม่ดี
รู้ค่ะ
ไม่เอาตัวเราคิดไม่ดีเราไม่อยากให้ใครรู้ว่า ตัวเราคิดไม่ดีอยู่ตัวเราคิดไม่ดีอยู่ แล้วรู้ไหมว่าตัวเราคิดไม่ดี
รู้ค่ะอันนี้รู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเราที่กำลังคิดไม่ดีอยู่เนี่ยคือการทำงานของขันธ์ห้า แต่รู้เนี่ยขนาดแอบเข้าห้องปิดประตูล็อกหมด มันยังรู้เลยเพราะมันเป็นของที่มีอยู่แล้ว มันหมดเนี่ยที่เราเข้าใจว่ามีแต่ร่างกายจิตใจเนี่ย จริงๆน่ะมันมีธาตุรู้อยู่ด้วยเสมอ ธาตุรู้นั้นน่ะ เขาจะรู้ตัวเราที่เป็นขันธ์ห้าตลอด ถึงบอกว่าเราปิดบังคนอื่นหรืออะไรได้หมด แต่ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยหรือตัวเราที่เป็นขันธ์ห้าทำอะไรอ่ะ ไม่รอดจากรู้หรอก ก็ขนาดคิดไม่ดีแอบซะขนาดนี้ รู้เขายังรู้เลยว่าตอนเนี้ยตัวเราคิดไม่ดี เพราะฉะนั้นรู้เนี่ยมีตลอดอันเนี้ยคือรู้เรา ที่ผ่านมาคนทั่วไปนะพี่หมอ จะเคยชินกับเอาตัวเราไปรู้ แต่มันกลับมีธรรมชาติรู้ธาตุรู้อีกสิ่งหนึ่งที่มารู้ตัวเรา ธรรมชาตินี้มีอยู่ แต่เขาไม่ปรากฏ คงมีแต่ความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพี่น่ะคือขันธ์ห้า คนโดยทั่วไปยึดขันธ์ห้าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราตัวเราหายใจอยู่ก็ตอนเนี้ยตัวเราหายใจอยู่ อ้าว ไอ้รู้นั้นก็รู้ว่าเราหายใจอยู่เห็นไหม